สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาลดต้นแขน กระชับเหนียง ขจัดไขมันปลิ้นใต้รักแร้ พร้อมสร้างกล้ามเนื้อสวยๆกัน ด้วยท่า แอ็ดวานซ์ ที่จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย
You give me this energy.
ถ้าพร้อม ที่จะเหนื่อยกันแล้ว
It is like you set me free.
เตรียมตัวเลยค่ะ เราจะยืนแยกขาออกพอประมาณ ยืดแขนออกไปด้านข้าง เราก็จะเริ่มด้วยท่าเบาๆ ถือเป็นการวอร์มอัพกันก่อนเลย แขนเหยียดตรง ล็อกไหล่ เราจะสับแขนขึ้นลง เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะเราจะตั้งท่าในท่าแพลงก์สูง ขาแยกออกจากกันเล็กน้อย เกร็งหน้าท้อง ขมิบก้น ทำเป็นเซตแบบนี้เลย ท่านี้จะใช้พลังแขนค่อนข้างมากเลย ดังนั้นเราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อไตรเซปช่วยโทนและกระชับต้นแขน และในขณะเดียวกันเรายังรู้สึกถึงกล้ามท้องที่เกร็งอยู่ตลอดเวลา ทำให้ได้ทั้งกระชับทั้งต้นแขนและหน้าท้องร่วมด้วยแค่ท่าแรกก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยท่าต่อไปเราจะอยู่ในท่าแพลงก์สูง เราจะเดินไปด้านข้าง สองสเต็ป แล้วก็กลับมาท่านี้ก็เหนื่อยไม่แพ้กันเลย ท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ต้องใช้พลังแขนแบบเน้นๆเลย แต่เพื่อแขนที่แข็งแรงกระชับได้สัดส่วน เราต้องทำให้จบค่ะ
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you.
เพื่อนๆเริ่มรู้สึกเกร็งหน้าท้อง ปวดเมื่อยต้นแขนกันแล้วหรือยัง เตรียมตัว ยกตัวขึ้นมา ยกขาหลังไขว้กัน เราจะพุชอัพลงไป พร้อมแล้ว เริ่ม ถ้าพุชอัพแบบขาไขว้หลังนี้นะคะ จะง่ายกว่าการพุชอัพแบบแพลงค์เพราะจะช่วยผ่อนแรง เราจะเน้นการใช้กล้ามเนื้อช่วงบนลำตัว ระหว่างทำเราก็จะหายใจเข้าออกอย่างเป็นจังหวะ เพื่อนำออกซิเจนเข้ากล้ามเนื้อ ป้องกันการปวดเมื่อย
Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, show you what I've got.
สุดๆกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้ว สุดยอดค่ะทุกคน
We say we love, we say we love.
เราจะอยู่ในท่าแพลงต่ำ โยกตัวไปด้านหน้าสองรอบ แล้วก็ยกสะโพกขึ้น ทำซ้ำกันไปมา สู้ๆค่ะเพื่อนๆ ท่าสุดท้ายแล้ว รับรองออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราจะรู้สึกขอบคุณตัวเอง ปวดเมื่อยกันทั่วตัวกันเลยทีเดียว เก่งมากค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะมาคูลดาวน์ในท่าเบสิก เราก็จะลุกขึ้นยืน แยกเท้าห่างจากกันพอประมาณ เหยียดแขนออกไปด้านข้าง แบมือขึ้น เราจะยกแขนขึ้นลงไปมา เหมือนท่าเดาะลูกบอล
This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all.
ท่าต่อไปเราจะคว่ำมือลงด้านล่าง แล้วก็ไกวมือขึ้นลงไปมา เกร็งหน้าท้อง ล็อกไหล่ อย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆอย่างเป็นจังหวะ ท่าต่อไปกางแขนออกไปด้านข้าง ผลักแขนไปด้านหน้า เหมือนเราเป็นกระหังและกำลังบินด้วยกระด้ง
My language and you read me like a book. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say
สุดท้ายแล้วค่ะ กางแขนไปด้านข้าง และผลักแขนไปด้านหลัง
Came along.
เราก็จะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขนกันแบบฟรีสไตล์กันไปเลย ใครปวดเมื่อยต้นคอ ก็หมุนคอไปกลับสักสามรอบ หมุนกลับอีกด้านหนึ่ง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขนในการพับแขนลง แล้วก็เปลี่ยนข้าง หรือใครจะหมุนแขนไปกลับก็ตามสบายเลย สิบนาทีกระชับต้นแขน ลดไขมันปลิ้นใต้รักแร้ก็จบกันไปแล้ว สุดยอดกันเลยค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย